ปานศรีท่านรอง ท่านรอง
มาอยู่ที่งานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะวันที่ 11 มกราคม 2568 จ้าเสาร์ที่
ปรวีอมตะสกุลนะคะ แล้วก็ขอบคุณเลขานะคะเลขา
2 ของปีจ้ามา
วัชรพงษ์โพสีใหม่นะคะ
โอ้ยนี่กำลังเตรียม
ขอบคุณท่านปลัดเสถียรศรีสงฆ์นะคะปลัด
ลมเย็นมากเลยนะคะวันนี้วันเด็กแห่งชาติมา
ที่
นี่จาก
สร้างสรรค์นะคะให้กับน้องๆหนูๆของเราได้มีความสุข
โรงพยาบาลพิสัยเวชนะคะมาเปิดบูธจะแจกขนมน้องๆนะครับ
ปลัดเลขาซึ่งเป็นเลขานุการของสภานะคะ
นี่ เดี๋ยวจะมีเล่นเกมเดี๋ยวมีเล่นเกม
ขอบคุณท่านประสงค์หุ่นศรีงาม่สุดท่านสุดสวัสดิ์ทองจบท่านคุณพ่ออุ่นโยธิกุล
นี จ้า
ท่านสิทธิพันธ์นามกองนะคะท่านนัฐกิจ
สวัสดีด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์เมย์ท่านที่ปรึกษาท่านนายกนะครับ
เทียมทิพย์นะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะท่านสุภมาศนะคะพี่เป้าท่านยุทธชัยสุกัญญานะคะยุทธภูมิ
นำทีมของโรงเรียนสันติรักษ์มาร่วมแจกขนมนะครับคุณครูอาจารย์มา นี่นะครับนะ ทางนี้มีเล่นเกมมีระบายสี
วันชนัดดา นะคะ โอ้ลมแรงค่ะลมแรงไม่มีที่จะยืนนะคะ
มาลงทะเบียนระบายสีจ้า ลมแรงลมเย็นเลยโอ้มีแต่คนแต่งตัวสวยๆวันนี้
มันเป็นที่มาของคำว่าไม่มีที่ยืนก็ตรงนี้แหละนะคะ
นี่
ป้ายของเราก็ต้องขออภัยนะคะขอบคุณพี่นิวัฒน์ซาวนะคะ
ทางอำเภอพลพิสัยมาแจกไอติม แจกไอติมแจกไอติมเย็นๆ
ที่สนับสนุนวันเด็กทุกครั้งวันนี้ถ้าลูกโป่งแตกจะปรับ 100 ต่อลูกนะคะห้ามให้ลูกโป่งแตก
แจกไอติม สวัสดีครับ นี
บน่เวทีเราจะพยายามทำกิจกรรมให้ได้ราบรื่นแล้วก็ให้มีการแสดงของเด็กๆให้ครบทุกโรงเรียนนะคะ
มาแล้วก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับที่งานวันเด็กแห่งชาติจ้าของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับ
สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ย
ลงทะเบียนเพื่อจะรับรางวัล
เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน
นะลุ้นรางวัลลุ้นของขวัญนะครับนี่
หนึ่งนับถือศาสนา
พาลูกพาหลานมา จ้า
สองรักษาธรรมวินัย
วันเด็กแห่งชาตินะครับเสาร์ที่2ของปีจ้า
สามเชื่อในครูบาอาจารย์สี่วาจา
11 มกราคม 2568 นะครับปีนี้
ต้องสุภาพอ่อนหวาน
จ้าสวัสดีครับท่านรองครับจ้า
หกมุ่งมั่นอย่าตกงาน
<laughs> เต้นจะปิว
เจ็ดต้องผูกด้วยภรรยา
ช่วยกันจับก่อนอันนี้จากโรงเรียนชุมพลพลพิสัยนะครับ
แปดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องพัฒนาการ
นี่ท่านรองผอ.นำทีมมา
เลือกทำศพไม่ท้า
ทางนี้ก็จะเป็น ซุ้มนะคะต่างๆนะครับกิจกรรมนี่เชิญทานกาแฟ
เก้ารู้จักออมประหยัด
สวัสดีครับลูกได้อะไรหรือยังไหนได้แล้ว มา
ซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหาร
กิจกรรมปั้นดินน้ำมันทางนี้นะครับ
ที่ สมัยชาติพัฒนา
มีกิจกรรมพับกระดาษกิจกรรมหมวกรูปสัตว์
ขอบคุณท่านดรก่อการนะคะ
โอ้ได้หมวกรูปสัตว์กันน่ารักน่ารักทุกคนเลย
ขอบคุณ นักเกียรติมาเดียวกันนะคะวันนี้ไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม
นี่
ท่านรองสุพลเลยพาลูกไปเที่ยวนะคะรองก่อการยังไม่มีเมียนะคะก็เลยพาเด็กๆมาที่นี่ท่านดรก่อการ
กิจกรรมวาดภาพระบายสีทางนี้นะครับนี่
ค่ะ เอาขึ้นบนเวทีสักหน่อยนะคะจะได้มีความอบอุ่นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่ดิฉันนำเรียน้ณที่นี้นะคะตอนนี้น้องๆก็มีความพร้อมที่จะจัดเตรียมกิจกรรมแล้วลมแรงนะคะลมแรงมากก็จะ
นี่รับของขวัญนะของขวัญวันเด็กทางนี อ้าวเดี๋ยวนี้มีเต้น cover ด้วยนี่นะมาเต้น cover
ค่อยๆอันพ่อใหญ่นิวัฒน์ อยู่ที่ผืนแผ่นดินไทยนะคะ
อ้าวนะเด็กๆมาเอาขนมกัน นี่วันเด็กแห่งชาตินะครับอาซุ้มนี้มีน้ำหวานน้ำอัดลมแจกฟรีจ้าพี่ๆใจดีจากเทศบาลพรหมพิสัยนะครับ มาเดินมาเอาได้เลยจ้าเดินมาเอาน้ำได้เลยนะครับสวัสดีครับนี่จากพี่ๆอสมนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า จากพี่ๆอสมใจดีนะครับนี่เอาขนมมาแจกสวัสดีครับแม่สวัสดีจ้า โอ้ขนมเยอะเลยนี่ มารับได้เลยมารับได้เลย ทางนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นทอดสวัสดีจ้า สวัสดีครับว้าวนี่วรารัตน์ของอร่อยสวัสดีจ้านี่สวัสดีครับ มาโอ้ได้ขนมแล้วนี่คนดื้อนี่ได้ขนมแล้วกินด้วยกินด้วยขอแน่ ขอแน่ขอแน่
ที่นะคะ
หอมหอมหอม โอ้เตรียมของมาเยอะเลยวันนี้เจ๊น้อยจัดเต็มนะครับ นะขอบคุณเจ้าภาพใจดีนะขอบคุณเจ้าภาพใจดี นี่เหมาลูกชิ้นมานะฮะ
ที่งานในพิธีและประกาศสารวันเด็กและ
อ่ะคึกคักแล้วบรรยากาศคึกคัก
เราจะชมการแสดงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะปฐมวัยโรงเรียนต่างๆ
ว้าวว้าวว้าวเจ้าหญิงผมขาว
รับประทานอาหารกลางวัน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
สำหรับเด็กนะคะ
เอลซ่า <laughs> เจ้าหญิงเอลซ่า
ขอบคุณทีมงานของเทศบาล
นี่คนสวยคนสวยของเราพี่ยาว
โดยท่าน
ถ่ายรูปได้จ้า
นายกเทศมนตรีท่านรองทั้งสองท่าน
อ่ะ
ท่านรองโชคชัยปานศรีท่านรองธรณีอมตะสกุลแล้วก็เลขา ของ สำนักงานเทศ
ล่ะ <laughs> การแสดงชุดแรกนะงานวันเด็กแห่งชาตินะจาก
เอาไหม
นี่อ้าวแล้วชุดรักข้ามคลอง
ยิ้มยิ้มยิ้มโยกไว้หนาวไม่เกี่ยวหนาวไม่เกี่ยว โอ้โห สุดไม่โทษนะ สุดแรงครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
เอวใส่เอว
มาสิข้ามคลอง นึกถึงน้องอยู่ฝั่งถนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปเป็นนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย หนาวไม่เกี่ยวหนาวไม่เกี่ยวยิ้มไปก่อน
ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
โยก โยกโยกโยก สวยครับสวยใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ
ศูนย์วัดมณีโพธิ์นะฮะศูนย์แรกครับ
เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ยิ้ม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 
ลองดูสิข้ามคลอง
เอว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  โอ้ตักน้ำใส่ตัวตักน้ำหนาวไหมครับไม่เกี่ยวหนาวไม่เกี่ยว อาบให้จอยอาบให้จอยอาบให้จอย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นฟ้าไฟฝันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยขันฟิวขันฟิว ขันฟิวกัน เอาวางวางขันวางขันวางขัน วางขันวางขัน
ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวจะไปเอาให้ เอาไป ไปไปเอวโยก ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไปจับให้ อุปสรรคคือขันครับ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้น
บ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ถึงเวลาจับไม่เอา
ลองดูสิข้ามคลอง
เต้นก่อนเต้นก่อนครับเต้นก่อน เอาเต้นก่อนเอาจับ ตักน้ำสัตว์ตักน้ำสัตว์ สวยครับชุดที่สองครับ
นุ่งสิ้นใส่เสื้อมาตะแลง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมณีโพธิ์
แลงแลงแตงแลงแตงลงทง เกิบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยงอกแง
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆยิ้มสวยๆ
นุ่งสิ้นลงน้ำตีโป่งนุ่งสิ้นลงน้ำตีโป่งเป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ
โอ้โหยอดแยะ
แยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ
ยิ้มสวยๆด้วย
แยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้นผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาลงโอ้ยน้อกละสิเฮ็ดจังได้
โอ ย ยิ้มสวยๆ
นุ่งสิ้นละฮ้อนอยู่นาน บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหูกมากูว่าสิได้ผั ใจและที่ได้นุ่งสิ้นมัดหมี่ นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแต่งแสงด้วยความภูมิใจ ให้ว่าไข่ราสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้บังแล้ว
เด็กๆลูกเด็กๆเดินลงไปข้างล่าง
ตามคุณครูไปรับรางวัลเลยนะครับ
ไปรับรางวัลกับ
มาทำ นี่จากโรงพยาบาลพิเศษเวชนะฮะสาธิต
ท่านนายอำเภอถาวรสังคมานะคะวันนี้ท่านจะให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับลูกๆของเรา
การทำ CPR นะคะปั๊มหัวใจอ้าว <laughs> โอ้ยคนเก่งคนเก่งเนี่ยได้แล้ว
นะคะ
ซุ้มต่างๆนะครับพี่น้องพาลูกหลานเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ
ทำจ้า เออนี่ครับ อ้าว เออต้องหัดทำต้องหัดทำ
รับของ แจกรับขนมข้าวต้มรับของต่างๆร่วมกิจกรรมกันมากมายเลยนะฮะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับมา
วิ่งเลยนะลูกนะวิ่งเลยไปด้านหน้าคุณครูนำนัก
คนกำลังเยอะมากเลยนี่นะครับมา
เด็กนักเรียนเลยนะคะคุณครูนำเลยนะคะคุณครูโรงเรียน
เยอะมากเลยจ้า
วัดมณีโคตรนะคะ นำเด็กเลยเอาวิ่งเลยลูกวิ่งเลย เอาไปรับขนมนะคะด้านหน้าเวที
อันนี้ก็เป็นการแสดง
นะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก่ไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงบ่อยบนเวทีเนื่องจากมันลมเยอะเลย
นี นะครับมา
ใช่
เด็กๆมารับรางวัลกับท่านนายอำเภอนะครับ
นะคะอยู่ด้านล่างก็สะดวกที่สุดแล้ว
ไม่ตัวที่ลำเพยพูดอยู่นะครับ เสียออดขึ้นหน่อยไม่ตัวนี้เบา
นี่มา
โอเคในชุดต่อไปจะเป็นชุดการแสดงของโรงเรียนสันติรักษ์นะคะเป็นชุดการแสดง
หนาวหนาวหนาววันนี้ทั้งหนาวทั้งลม
รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
จ้า นี่งานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 จ้า
จากก่อนครับจากก่อนครับ เอาดอกไม้ ท้ายๆเอาวางไว้ก่อนนะครับมันปลิว
มา
นะฮะจากก่อนนะฮะ นะครับโรงเรียนสันติรักษ์ก็เป็นชุด ที่3แต่เป็นโรงเรียนที่2หลังจากนั้นจะเป็นโรงเรียนอนุบาลพัฒนมนเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
การแสดงของน้องๆจากโรงเรียนสันติรักษ์นะครับมา
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆสันติรักษ์สักอย่างครับยิ้มหวานยิ้มหวาน
เกือบมีค่ะจีบได้ ขอไลน์ใช่ไหมเอามาสิ
โยก
มือถือปิวอย่าคิดว่าพี่ไม่รัก
โยก โยก สายสาย
ยังไปไหนแล้วแม่
ยิ้มหวานหวานยิ้มหล่อๆฮะ
หนังสือเล่นหนักก็เลยพักฟื้นคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน อยากโทรไปหา แต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
ใครไม่เต้นไม่ได้ขนมนะ
แต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
รอไว้รอไว้สวยไว้
บอกว่าจีบได้แฟนฉันไม่ตายละมาจีบแล้วก็หายนึกว่าตายคนละ โทรก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทร บอกโทรไม่ได้ก็มือถือหมดโปร เฟซก็ไม่ใช้ไลน์ก็ไม่มี โทรมาทีไรก็ตังค์หมดทั้งกระปี แบตก็ไม่ชาร์จสัญญาณก็ไม่ติดมันน่าหงุดหงิดอารมณ์เสียทุกที
ใครเต้นดีใครเต้นสวยได้รางวัลเยอะ สายเข้าไปสายเข้าไปสันติรักษ์ครับ ดู ดูเอว ลำเพยดูเอวไว้ โอ้โห สันติรักษ์สยางกับเสียงปรบมือดังๆครับ สุดยอดสุดยอด โรงเรียนอนุบาลพัฒนมนด้วยครับผมดนตรีมา
เด็กหญิงพรประภาพัชราพรพันธุษา อาทิชาเจนจิราปริม
การแสดง
พลวดา สุรดา สิริจันยาปานปริญญาจิตติมาคุณครูที่ฝึกสอนคุณครูสุกัญญาวะบังลักษณ์คุณครูแพรวตาพวงรัตน์และคุณครูพนิดาคำสอนค่ะ
ชุดแรกของพัฒนมนครับ ส่วนลูกๆหลานๆอยู่ข้างล่างนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทุกซุ้มได้เลย ทุกหน่วยงานครับรับรางวัลเลยนะฮะ
Baby, don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this up to a club. I'm talking drinking, smoke free, party all night. Come on, come back, come back, go, what's up? Oh, oh, oh.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Hey,
now you know the game.
ยายแลมอนุบาลพัฒนมนก็มา
ยายแหลมที่ตอนสาวสาวหิวข้าวตาคงมาสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี ความที่ทำมาแม่ที่หลังตา เวียนลายไฟ
คนหนึ่งหันมาพูดมาดิ
พอกับนางก็พัดมายำรา
เอาเบิ่งบัวเบิ่งบัว
ยายแหลมโสพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาหาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอคิดถึงก็ออกมายิ้มที
เอา
ลำเพลงให้ยายน้องว่าดีดี มาอยากยายาสายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่ได้คืนละกี่กะตา
ดูดูดู
โอ้ยยายแหลม
โอ้
หมอลำแบบหมอลำยายแหลมหมอลำ
ละนา
ที่มาเจ้า
พบมาก่อนจ้ะ
เดี๋ยวนี้จักบอกวันเด็กก็รู้จักวันเด็กบ่
เอาเกิดเหตุนะเกิดเหตุมีคนมากวนก่อกวนในงานนะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไปควบคุม
เจ้า เอามาพี่กันอีกละ
อุ้ยอาวุธพอ
โอ้โห เชิญกับเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
เชิญเชิญค่ะ
อุปกรณ์จับหมา
เราไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ
อ้าว
แต่ว่าเคยเห็นแกอยู่นะแกขับมอเตอร์ไซค์ผ่านสวนที่ฉันไปสวนที่ฉันมาอยู่นะคนผอมๆเนี่ย
เออ
มื้อนี้เราขึ้นเตะ
อ๋อขึ้นตัวมึงทรงหัน
โอ้
เมื่อนี้จะคำเหรอ
บ่เป็น15นะ อ๋อ
เอาหลบก่อนลูกหลบก่อนหลบก่อนแล้วหลบก่อนหลบก่อน
ดูนะครับ เจ้าหน้าที่ จะระงับเหตุได้อย่างไรครับ
อ่า
ถ้าหากว่า
อืม อืม
แต่ละยืนดูกันหนูไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ไม่
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วไม่ต้องกลัวครับ
ลง เราอยู่ใกล้โรงพยาบาลคุณหมอก็อยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ
วิสัยเวชบริการอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ
อ้
นั่น
โอ้ยอย่า
าว
นั่น
แสดง
นั่น
อย่าแสดงอย่าแสดง
ว้ายจับได้แล้วจับได้แล้ว
อย่า จือบอตาย
เรียบร้อย โอ้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเสียงปรบมือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ
เย
ดูแลเป็นอย่างดีครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะฮะ
้
น่ะ
ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ต้องห่วงครับ
จือบอบัดนี้
จือบอใจ
จือบอ
จือบอนี่อัลบั้มชุดใหม่ของการตองนี่หลายล้านเลยวิวเลยนี่
แมน คือแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของจือ
เออ
โอ
บอ้
ตายตาย ท่านไม่ต้องตกใจนะฮะ
ส่งสถานีตำรวจเลยนะคะ
เรามี เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลอยู่ตลอดนะครับไม่ว่า
ชุดนี้ไปชนะเลิศมาแล้วนะคะเพราะว่าแดนนี้ก็จะมีอยู่หลายชุดนะคะมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายนะคะที่ไปแข่งขัน
อ่ะ
ในระดับ ภาค นะคะที่จังหวัดอุดรธานี
ลบก่อนลบก่อนอันตราย มาแบบ รุนแรงครับท่าทางการเต้นของ สเต็ปและลีลาพร้อมเพรียงครับ ดูครับน้องๆเราดูไว้การเล่นการเต้นรุ่นพี่เรา เอาชนะมาแล้วครับ ล้อมดูสีหน้าและแววตา พร้อมที่ขย้ำเหยื่อ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับคนนี้ ที่สามารถเข้ามาร่วมได้ สาธุ
นะคะ เป็นจินตลีลาเพลงคือเธอใช่ไหม
สาธุ ที่มาร่วม
คุณครูเจริญชัยแสงค่ะคุณครูผู้ควบคุม
ขอให้มี ความสุข คิดปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา ในปี 2568 จากด้วยความหวังดีจากเทศบาลตำบลโพนพิสัยครับ และยินดีด้วยครับที่จะได้รวมเป็นเทศบาลเมือง
ใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ แต่ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอเป็นคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารัก ว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้มีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้า
วันสุดท้าย
ย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม